สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการใช้พจนานุกรมกันนะคะ พจนานุกรมเนี่ยเป็นหนังสือที่รวบรวมคำศัพท์เอาไว้นะคะ ซึ่งจะบอกความหมายแล้วก็บอกชนิดของคำหรือบอกการนำคำนั้นไปใช้ด้วยนะคะ นี้เรามาดูการเรียงคำในการเรียงลำดับคำในพจนานุกรมนะคะว่าคำไหนมาก่อนคำไหนมาหลังนะคะ โดยอันดับแรกที่เราพิจารณาก็คือพยัญชนะต้น พยัญชนะต้นให้ดูนะคะ เขาจะเรียงลำดับตามกอไก่ถึงฮอนกฮูก โดยจะมีรอรึรอรือแทรกหลังรอเรือ แล้วก็มีรอลึรอลือแทรกหลังรอลิงนะคะ ถ้าพยัญชนะต้นเหมือนกัน ก็ให้พิจารณารูปสระ ซึ่งจะมีลำดับของสระนะคะ ว่าสระใดมาก่อน สระใดมาหลัง เดี๋ยวเรามาดูนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูนะ ถ้าสระยังเหมือนกันอีก ให้ดูตัวสะกด ซึ่งตัวสะกดเนี่ยจะเป็นพยัญชนะก็เรียงเหมือนเดิมเลยกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะ ว่าตัวไหนมาก่อน ถ้าตัวไหนมาก่อนตัวนั้นก็จะเป็นคำที่มาก่อนในพจนานุกรม ถ้าตัวสะกดยังเหมือนกันอีกก็ให้ดูวรรณยุกต์ ให้ดูรูปวรรณยุกต์ ไม่มีรูปจะมาก่อน แล้วก็ตามด้วยเอกโทตี แล้วก็จัตวานะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยนะ นี่นะคะคือการเรียงลำดับพยัญชนะในพจนานุกรมก็เรียงมาเลยตั้งแต่กอไก่นะคะ จะมีแทรกตรงรอเรือก็มีรอรึรอรือ หลังรอลิงก็รอลึรอลือนะคะ แล้วก็เรียงไปจนถึงฮอนกฮูกนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่ากา ก็ต้องมาก่อนคำว่าพา เพราะกอไก่มาก่อนพอพานนะคะ อันนี้คือพิจารณาพยัญชนะ ต่อไปถ้าทีนี้มาดูตัวอย่าง อย่างเช่นคำว่าทราบ ขึ้นต้นด้วยทอทหาร แล้วก็เหมา เหมาตัวนี้ไม่ได้ขึ้นต้นด้วยสระเอนะคะ เวลาเราสะกดคำว่าหอมอเอาเหมาเนี่ย หอหีบมาก่อนนะ แสดงว่าขึ้นต้นด้วยหอหีบนะคะ ทอกับหอตัวไหนมาก่อนคะ ทอทหาร เพราะฉะนั้นคำว่าทราบก็ต้องมาก่อนคำว่าเหมานะคะ ต่อไปการเรียงลำดับรูปสระก็จะเรียงสระอะ แล้วก็ไม้หันอากาศสระอัวสระอาสระอัมสระอิสระอีสระอึสระอือเนี่ยตามนี้เลยนะคะ ตามลำดับนะคะ ก็ต้องอาศัยความจำนิดนึงนะคะ หรือช่วงแรกๆอาจจะเปิดดูก่อนนะคะว่าสระไหนมาก่อนนะคะ ทีนี้ถ้าเป็นสระที่เป็นตัวพยัญชนะอย่างเช่นสระอวยอย่างเงี้ยคำว่ารวยอย่างเงี้ยค่ะ รออวยอรวย กับรออายอราย ตัวแรกรอเรือเหมือนกัน ตัวที่สองมาดูสระอันนี้สระอัว อันนี้สระอา ให้ถือว่าวอแหวนเนี่ยเป็นพยัญชนะคำว่ารวยเลยมาก่อนคำว่ารายนะคะ ถ้าเป็นสระอัวหรือสระออย่างเงี้ย คำว่า ออก กับคำว่า อาย นะคะออ่างขึ้นต้นเหมือนกัน อันนี้สระออันนี้สระอาออ่างให้ถือว่าเป็นพยัญชนะไปเลยนะคะ นับเหมือนลำดับพยัญชนะ เพราะฉะนั้นคำว่าออกมาก่อน คำว่าอายนะคะต่อไปค่ะ ถ้า พยัญชนะต้นสระเหมือนกัน ก็ให้ดูตัวสะกดเหมือนเดิมเลย เรียงตามพยัญชนะกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะ กอไก่เนี่ยตัวสะกดกอไก่ ตัวสะกดงองู ตัวสะกดดอเด็ก ตัวสะกดนอหนู และตัวสะกดบอใบไม้ เพราะฉะนั้นกะก็มาก่อนกังก่อนกัดก่อนกันก่อนกับนะคะ ทีนี้ต่อไปพิจารณาอันต่อไปคือวรรณยุกต์ คำว่าเตาไม่มีรูปวรรณยุกต์เต่ารูปวรรณยุกต์เอกแล้วก็เต้ารูปวรรณยุกต์โท ต่อเต่าขึ้นต้นเหมือนกันสระเอาเหมือนกันทีนี้มาดูวรรณยุกต์ไม่มีวรรณยุกต์มาก่อนแล้วก็ตามด้วยเอกและโทเพราะฉะนั้น เต่าก็มาก่อนเต่าก่อนเต้า ขาวก็มาก่อนข่าวก่อนข้าว ลวงก็มาก่อนล่วงก่อนล้วงนะคะ ทีนี้มีข้อ จำกัดอีกคือว่า ไม้เตะคูถ้าเป็น เนี่ยรูป ไม้เตะคูเนี่ยคำว่าเก่งเนี่ยก็จะมาก่อนคำว่าเก่งก่อนเก้งก่อนเก่งนะคะให้เอาไม้เตะคูขึ้นก่อนนะคะ ต่อไปพจนานุกรมจะบอกเราอะไรอีกก็จะบอก ชนิดของคำนะคะถ้าวงเล็บด้วยขอไข่จะเป็นคำเขมรวงเล็บด้วยชอช้างจะเป็นคำชวา วงเล็บด้วยจอจานก็จะเป็นจีน วงเล็บด้วยยอหญิงก็จะเป็นญี่ปุ่น วงเล็บด้วย ปอปาก็จะเป็นบาลีสอเสือสันสกฤตออ่างจะเป็นอังกฤษนะคะ แล้วบอกอะไรเราอีกวงเล็บกฎก็คือจะเป็นคำที่ใช้ในกฎหมายวงเล็บคำว่ากลอนก็คือใช้ในบทร้อยกรองนะคะ คำว่าราชาก็จะเป็นราชาศัพท์โบก็คือโบราณถิ่นก็คือภาษาถิ่น ทีนี้มาดูแบบฝึกหัด รูปร่างนิดเดียวมหาศาล นะคะขึ้นต้นด้วยรอเรือขึ้นต้นด้วยนอนหนูและขึ้นต้นด้วยมอม้า อะไรมาก่อนคะ นอนหนูมาก่อนนะคะนักเรียนต้องท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกให้ได้ด้วยถึงจะทำได้ ทีนี้รอเรือกับมอม้าอะไรมาก่อนมอม้าคึกคักเกียวยักษ์เกี้ยวใหญ่รอเรือพายไปแสดงว่ามอม้ามาก่อน แล้วก็ตามด้วยรูปร่าง ต่อไปนะคะ สุภาพขึ้นต้นด้วยสอเสือ เรียบเนี่ยไม่ได้ขึ้นสระเอนะ ขึ้นด้วยรอเรือ แล้วก็โบเนี่ยไม่ได้ขึ้นสระอูนะคะ ขึ้นบอใบไม้ สอเสือรอเรือ บอใบไม้อะไรมาก่อนคะ บอใบไม้ ตามด้วยรอเรือ ไม่ได้ไปฝึกท่องเลยนะคะกอไก่ถึงฮอนกฮูกเพราะครูมั่นใจว่าบางคนเนี่ยต้องลืมไปแล้วแน่ แล้วก็สุภาพ สอเสือตามหลัง อ้าว ทีนี้ขึ้นต้นเหมือนกันเลยออ่างออ่าง แล้วก็ออ่าง ถ้าออ่างเหมือนกันให้ดูตัวต่อไปก็คืออะไรคะ เวลาเราสะกดเราไม่รู้ตัวต่อไปตัวไหนให้สะกดออุเนี่ยอุออา อธิบายตัวนี้ ลดรูปก็ต่อไปก็จะต้องเป็น ทอธง อันนี้สระอุสระอาแล้วก็ทอธง พยัญชนะมาก่อนใช่ไหมคะ ก็ต้องเป็นคำว่าอธิบาย สระอุกับสระอาอะไรมาก่อนคะ สระอามาก่อน ก็จะเป็นอา มัน แล้วก็อุดตัน ทีนี้แบบฝึกหัดที่ให้ทำหน้านี้นะคะ ให้ระบายสีด้วยนะ มีคำว่าแอปเปิลขึ้นต้นด้วยออ่าง มะพร้าวขึ้นต้นด้วยมอม้า แล้วก็ส้มขึ้นต้นด้วยสอเสือ แตงโมต่อเต่า ทุเรียนทอทหาร แล้วก็มะม่วงมอม้าออ่างมอม้าสอเสือต่อเต่าทอทหาร แล้วก็มอม้าตัวไหนมาก่อนคะ ต่อเต่าแตงโม ทีนี้นักเรียนก็พิจารณาต่อไปจะมีตัวนี้แหละ มอม้าเหมือนกัน ก็ต้องดูตัวไปสระอะสระอะเหมือนกัน ก็ต้องดูตัวไป พอพานกับมอม้าตัวไหนมาก่อน นักเรียนก็เรียงไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ยากนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ